กองทัพเรือได้อัญเชิญเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า ไปยังอู่ทหารเรือธนบุรีค่ะ เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมากองทัพเรือได้อัญเชิญเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี กรมศิลปากรไปยังอู่หมายเลขหนึ่ง อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือเขตบางกอกน้อย เพื่อเตรียมการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยอัญเชิญเรือพระที่นั่งลงจากคานแล้วลากจูง จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ใช้เส้นทางจากปากคลองบางกอกน้อย ผ่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา สถานีรถไฟบางกอกน้อยเดิม โรงพยาบาลศิริราช ท่าช้าง วัดระฆังโฆสิตาราม ก่อนเข้าจอดที่อู่หมายเลขหนึ่ง อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการอัญเชิญเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และในวันอาทิตย์ค่ะ จะเป็นการอัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ลงน้ำไปยังอู่ทหารเรือธนบุรี เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า กองทัพเรือ ร่วมกับกรมศิลปากรสร้างขึ้น เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกในวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นเรือพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ประทับ มีความกว้าง สามเมตรยี่สิบเซนติเมตร ยาว สี่สิบสี่ เมตร สามสิบเซนติเมตร ลึก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร กินน้ำลึก สี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบ ตัน ใช้ฝีพาย ห้าสิบ คน ในเรือ สอง คน ในท้าย สอง คน คนถือธงท้าย หนึ่ง คน พลสัญญาณ หนึ่ง คน คนถือฉัตร เจ็ด คน และคนเห่ขานยาวอีก หนึ่ง คน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ